วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับ วันนี้เราดิ่งมาที่บุรีรัมย์ ปราสาทเขาพนมรุ้ง มาแบบไม่ทันตั้งตัว ก็มาตั้งแต่ตี 3ก็มาถึงที่นี่ก็ถ่ายเลย เพราะว่าเราจะขึ้นไปดูปราสาทเขาพนมรุ้งกัน
เออ เดี๋ยวขอเบอร์อีกที ไม่รู้แฟนพี่มันไปไว้ในไลน์ไหมไม่รู้
ตรงนี้ที่เราเห็นนะครับก็คือใครที่ต้องการไกด์หรือต้องการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่จะรู้เรื่องตรงนี้นะก็ติดต่อตรงนี้ได้เลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไป ก็รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยนะครับ เพราะว่ากระไดมันเยอะมาก ทริปนี้เราได้จ้างไกด์และคนรู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเขาพนมรุ้งโดยตรง ก็ให้เขาเป็นไกด์และนำทาง และก็อธิบายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เรื่องนี้ด้วยครับ
ใช่ไหม
ที่เราเห็นตอนนี้ก็คือบันไดชั้นที่ 1 นะครับ ก็คือบันไดนี่เขาจะชันมาก
ของจริงของเขาจำลองสร้างไว้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับของจำลองครับแต่ผ่านการประกอบพิธีมานานแล้วครับ
ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ก็มีหลายประตูมากเลยนะครับ ที่เราเข้ามาก็คือประตูที่ 1 นะครับ แต่ที่ใครจะมานะครับ ให้ถึงเขาปราสาทเขาพนมรุ้งเลยก็แนะนำให้ไปประตู 3 นะครับ อันนี้เรามาทางประตู 1ครับ คือเรามาครั้งแรกด้วย เราไม่รู้ด้วยมันจะเดินไกลมากเลยนะครับ เนี่ยทางต่อไปก็เป็นทางที่เดิน เป็นทางยาวแล้ว แต่ก็บวกกับบันไดทีละขั้น 2 ขั้นขั้น 2 ขั้นจนไปถึงทางขึ้นกระไดอีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราตามไปดูกัน ตอนนี้เราก็เดินมาถึงบันไดที่จะตรงเข้าไปถึงเขาปราสาทพนมรุ้งแล้วนะครับ ก็เป็นกระไดหลายขั้นมากและชันมาก คือใครที่มีของที่สักการะบูชานะครับ คือต้องทำใจเลยว่าหนักมาก ทางแนะนำให้เข้าประตู 3 นะครับ จะดีที่สุดเลย ก็เดินไปพักไปนะครับ สังเกตได้คนอ้วนเหนื่อยนะครับ ใครที่มีน้ำหนักตัวนะครับ แนะนำเลยเข้าประตู3ครับ และแล้วเราก็มาถึงหน้าปราสาทเขาพนมรุ้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เห็น สถานที่จริง ๆ แล้วมันสวยมากเลยนะครับ มันเป็นโบราณคดีที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะครับ ก็ที่บอกนะครับว่าทำไมถึงเหนื่อย ว่าทำไมขึ้นมาแล้วมันเหนื่อยอะไรขนาดนี้ก็พวกเรานะครับได้ถือของสักการะบูชานะครับ องค์พระศิวะมาด้วยนะครับ เป็นจำนวนเยอะอยู่นะครับ ก็หลายคนช่วยกันถือนะครับ แต่ก็ทุลักทุเลนะครับกว่าจะถึง จากนี้นะครับเราก็จะให้ไกด์นะครับ ได้เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของ ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ก็ใครที่ได้ความรู้จากเรื่องนี้นะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
นะครับว่าที่ไปที่มาของปราสาทหลังนี้เป็นมาอย่างไร นะครับ สำหรับปราสาทพนมรุ้งนะครับที่ตั้งอยู่บนเขาพนมรุ้ง ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทกว่า 900,000 ปีนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในภูเขาไฟทั้งหมด 6 ลูกของจังหวัดบุรีรัมย์ เพราะว่าบุรีรัมย์มีภูเขาไฟเยอะที่สุดในประเทศนะครับ ส่วนปราสาทพนมรุ้งนะครับถูกสร้างขึ้นมาตามคติความเชื่อนะครับทางศาสนา นะครับก็คือศาสนาพราหมณ์นะครับหรือว่าฮินดูลัทธิไสยวนิกาย พราหมณ์จะแบ่งออกเป็น2ลัทธินะครับลัทธิแรกคือไสยวนิกายไสยวนิกายเขาจะยกพระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุด อย่างเช่นปราสาทพนมรุ้งปราสาทเมืองตับนะครับสองลัทธิไวยสนพนิกาย ตรงนี้เขาสร้างปราสาทขึ้นมาเพื่อถวายองค์พระนารายณ์ อย่างเช่นปราสาทนครวัดที่ตั้งอยู่ที่กัมพูชานะครับ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งเปิดอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ 31 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช
เหรอเขาไม่เอาก็ไม่เป็นไรเพราะเขามีคนเก็บคนละคนกัน
231 โดยมีสมเด็จพระเทพนะครับท่านเสด็จมาเป็นองค์ประธานในที่เปิดนะครับ
อืม อ่าอ่า
ส่วนคำว่าพนมรุ้งคำนี้จะแปลมาจากภาษาเขมรโบราณอีกทีหนึ่ง
อืมอืม
จะแปลมาจากคำว่าวนำรุงนะครับวนำแปลว่าภูเขา รุงแปลว่ากว้างใหญ่ รวมแล้วก็คือภูเขาอันกว้างใหญ่นะครับ ซึ่งคำคำนี้นะครับได้ปรากฏอยู่ในหลักศิลาจารึกของพนมรุ้งเพราะว่าเราค้นพบหลักฐานก็คือศิลาจารึก พนมรุ้งค้นพบ 11 หลักด้วยกันทำให้รู้ว่าที่ไปที่มาของปราสาทหลังนี้เป็นมาอย่างไรนะครับ ปราสาทพนมรุ้งนะครับเราใช้วัสดุหลัก 3 สิ่งนะครับในการก่อสร้างนะครับ สิ่งแรกก็คือหินศิลาแลงนะครับหรือว่าหินแลงตรงนี้นะครับศิลาแลงเป็นหินที่หาง่ายที่สุดส่วนใหญ่เขาจะใช้ศิลาแลงนะครับทำฐานในการก่อสร้างปราสาท เพราะว่ามีความแข็งแรงนะครับ ส่วนวัสดุที่ 2 ก็คือหินทรายนะครับที่ใช้ก่อสร้างองค์ปราสาทหลังใหญ่นะครับแล้วก็ระเบียงคดนะครับ หินทรายจะนำมาจากแหล่งตัดหินอยู่เขตชายแดนไทยกัมพูชาอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดนะครับอยู่ห่างจากพนมรุ้งไปฝั่งทิศใต้ประมาณ 27 กิโล นะครับ สมัยก่อนอาจจะใช้ช้างใช้ม้านะครับในการชักลากหินมายังเขาลูกนี้ อีกวิธีหนึ่งก็คือการนำหินขึ้นแพล่องแพมาตามลำน้ำในช่วงฤดูฝนนะครับ แล้วก็ลงยังด้านล่างนะครับ ก่อนที่จะขนขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ วัสดุสุดท้ายนะครับจะเป็นอิฐแดงนะครับ ใช้ในการก่อสร้างกลุ่มปราสาทอิฐที่อยู่ด้านในนะครับ พนมรุ้งเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ราวประมาณปีพุทธศตวรรษที่ 15 16 17 แล้วมาเสื่อมที่พุทธศตวรรษที่ 18 นะครับ ศตวรรษหนึ่งก็เท่ากับ 100 ปี รวมแล้วปราสาทหลังนี้ใช้ระยะเวลาการก่อสร้างเกือบ 400 ปีด้วยกัน นะครับ แต่ 400 ปีในที่นี้นะครับ ไม่มีหลังไหนสร้างแล้วเสร็จแม้แต่หลังเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ครับส่วนด้านหน้านะครับก็ถือว่าเป็นอาคารที่มีความสำคัญที่สุดของพนมรุ้งนะครับ ก็คือปราสาทประธาน นะครับ ปราสาทประธานนะครับมีความสูงทั้งหมด 27 เมตรด้วยกัน นะครับ สร้างมาจากหินทรายก็คือหินทรายสีชมพูนะครับ ด้านในนะครับก็คือจะมีองค์ศิวลึงตั้งอยู่นะครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งองค์พระศิวะนะครับ ภายในมณฑปก็คือจะมีประติมากรรมลอยตัวของโคนนทินะครับ ซึ่งเป็นพาหนะของพระองค์นะครับ ส่วนหน้าบันด้านบนนะครับ จะเห็นคนรำอยู่ตรงนี้นะครับ บุคคลนี้ก็ถือว่าเป็นมหาเทพสูงสุดของพนมรุ้ง เป็นมหาเทพสูงสุดในไสยวนิกาย องค์นี้ก็คือภาพศิวะมหาเทพ หรือว่าภาพศิวะนาฏราช เป็นภาพพระศิวะทรงฟ้อนรำ จริงๆแล้วท่านจะมีอยู่2มือที่เห็นเป็น10มือเพราะว่าเป็นท่าร่ายรำของพระองค์นะครับ ตามความเชื่อของฮินดูเขาเชื่อว่าเมื่อปีไหนพระศิวะนะครับ ท่านร่ายรำจังหวัดที่พอดี โลกก็จะสงบสุขนะครับ ข้าวปลาอาหารจะอุดมสมบูรณ์นะครับ แต่เมื่อปีไหนพระศิวะรำเร็วรำจังหวะรุนแรง ปีนั้นอาจส่งให้โลกเกิดภัยพิบัติต่างๆได้นะครับ ส่วนทับหลังด้านล่างชิ้นนี้นะครับ ใครไปใครมาจะต้องถามถึงนะครับ เพราะว่าเคยถูกโจรกรรมไปจากปราสาทพนมรุ้งไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
โอ้โห
นะครับ ก็คือทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ถือว่าเป็นทับหลังชิ้นเอกของที่นี่นะครับ
อันเนี้ยเหรอ
เรียกใช่ครับผมเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือวิษณุอนันตสายินปัทมนาภะ
เขาเพิ่งบูรณะเอามาติด
นะครับ ทับหลังนะครับเริ่มจากชิ้นขวาก่อนนะครับทับหลังนารายณ์นะครับ เริ่มหายไปราวประมาณปี 203 นะครับถึง 208 เริ่มจากชิ้นขวาชิ้นนี้นะครับ กรมศิลปากรนะครับไปยึดคืนชิ้นนี้นะครับ มาจากร้านขายของเก่าแถบราชประสงค์กรุงเทพนะครับ ต่อมาชิ้นใหญ่ชิ้นนี้นะครับ ไปพบราวประมาณปี 215 ครั้งนั้นศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศกุลนะครับท่านไปพบทับหลังที่นี้นะครับวางจัดแสดงอยู่ที่สถาบันศิลปะที่นครชิคาโกที่อเมริกานะครับท่านก็รู้ว่าทับหลังที่นี้เป็นของไทยเป็นของพนมรุ้งนะครับเพราะว่าเราเคยมีภาพถ่ายของบุคคลสำคัญก็คือเป็นภาพถ่ายของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
อันนี้ของจำลองใช่ไหม
ของจริงครับ
ของจริงเลยใช่ไหม
ใช่ครับทีนี้เป็นรูปของสมเด็จกรมพระยาดำรงนะครับซึ่งท่านเสด็จประพาสมณฑลนครราชสีมาในสมัยนั้นนะครับตรวจเยี่ยมโบราณวัตถุโบราณสถานก็มาพนมรุ้งอยู่2ครั้งด้วยกัน
อันนี้เป็นหินนึกว่าเป็นไม้ ใช่
กับศิลปะของแบบบาปวนนะครับร่วมสมัยกันกับปราสาทเมืองต่ำ ร่วมสมัยกันกับปราสาทพระวิหารนะครับ พญานาคอาคารหลังนี้เป็นพญานาคหัวโล้นนะครับนาคเสียนเกลี้ยงนะครับซึ่งต่างจากนาคนครวัดก็คือฝั่งนู้นนะครับนาคนครวัดจะมีรัศมีแผ่พังพานด้านบนนะครับผม ซึ่งปราสาทพนมรุ้งนะครับเราไม่ได้ตั้งอยู่โดดเดี่ยวเรายังมีปราสาทเล็กปราสาทน้อยไม่ว่าจะเป็นปราสาทเมืองต่ำปราสาทปลายบัตรหนึ่งนะครับปราสาทปลายบัตรสอง นะครับแล้วก็ จะมีสิ่งก่อสร้างในสมัยพระเจ้าชัยรมันที่7นะครับตอนท่านขึ้นครองราชย์นะครับเมื่อ ตามหลักศิลาจารึกนะครับที่ปราสาทพระขันที่ประเทศกัมพูชากล่าวว่าเมื่อครั้งพระเจ้าชัยรมันที่7ท่านขึ้นครองราชย์ท่านก็โปรดให้สร้าง นะครับสาธารณูปโภคตลอดแนวเส้นทางอารยธรรมขอมนะครับหรือว่าเส้นทางราชมัคคาทั้งหมดมีอยู่5เส้นทางตรงนี้เป็นหนึ่งใน5เส้นทางนั้นจากเมืองพระนครหลวงหรือว่านครธมนะครับข้ามมาฝั่งไทยจะเป็นกลุ่มปราสาทตาเมือนนะครับจังหวัดสุรินทร์มาปราสาทเมืองต่ำมาพนมรุ้งไปสิ้นสุดที่ปราสาทหินพิมายที่นครราชสีมา
วันนี้ก็ได้จบลงนะครับกับปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ วันนี้มาไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับทุกคน ตื่นตี 3เช่ารถตู้ แล้วก็มาเลย ได้ความรู้ด้วยครับที่นี่
ก็เอากี่ถังสองถังป่ะ โอ้คุณนะพี่
ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ